mm uh -huh. ูเฟอร์รถลอยพี่นอ้องขับไวเกินลอยเนี่ยจอย Oh, hip. มี่น้องอยู่ในครับน้องแฮมมี่อยู่ใน,นส่วนชมชีวิตแบบดั้งเดิมพี่น้อง ตกแหงน้พี่น้องก็าำย,ยังขาดแคนคนเด็กหน่อยสองคนนั่นน,านา้าเอาจรองพี่น,อน,น้องนั่งฟังเสียงคนดีคนตกแหง ดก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 ,ดก้ดดดกในี่พี่น้องบ้านเฮากัำบ,บ้านเฮ้านี่น้องบ้านเฮ้ากับอยู่บานเฮามีความสุขพี่น้องบานเฮาก็ำบ้านเฮ้า,เาพี่น้องอยู่กับพี่น้อง ฟังแล้วใส่น้องบรรยากาศดีงาน,นอยู่น้องแอมมี่เพิ่นสวยเนาะงามกว่นเก่าเลยน้องแอมมี่เนาะก่น อยู่ครับเด็กน้อยนิดน้ำอยู่เมื่อนี่ควรตกกดไปถ่ายคลิปว่าอะไพี่น้องคนเด็กน้อยนิดน้ำอยู่คนคนนิดน้ำ อากาศปันเข้าพี่น้องบรรยากาศยามนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยสลายสาวตะโอยอก,ก็จะเลิกจังหวัดจักสวนจังไ้จังหน้าแล้วพี่น้อง น่อยพาก็ลินน้ำลินในกลับจากหัวจากสวนจากน้ำมาเลยตอนนี้น้องทั้นนี้แล้วก็น้องห้ำคนลินน้ำตามวิธีชีวิตของเด็กน้อยเด็กๆๆๆๆๆด่ๆดิ